โอเคครับ ก็วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ WarZ นะครับ เป็น WARZ อ่า WPE นะครับ ก็ อ่ะ เริ่มเลย <laughs> เออโปรโมทเป็นเป็นเซิร์ฟแนว ห้าสิบ เก้าสิบ นะครับ ก็สมัครใหม่นี่แจก point เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ดอลลาร์ก็ เก้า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  แล้วก็พรีเมียม เจ็ด วันนะครับ ตัวละคร ตัวละครฟังไหนวะ ตัวละคร นะครับ แจก สามตัว แล้วก็จะมีตัวเติมนะครับ เติมตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นไปจะได้ตัวตัวละครนะ โอเค เอาไอ้เม่ง นะครับ โอเค skill skill นะครับ skill นี่แจกแจกเต็มนะครับ จะมี skill พิเศษเอาไว้ต้องไปฟาร์มมานะ มันจะมีห้องฟาร์มให้อยู่นะครับ ของในร้านค้า สิบ สิบ จี ซี นะครับ กับ ห้า จี ซี นะครับ มี damage บอกนะครับ โอเค อ่า max สิบ จี ซี นะครับ ส่วนมาก สิบ จี ซี ดูดูไป นะครับ WARZ WPE นะ อืม อันนี้คือเซตนะครับ จะมีความถึกบอกอยู่นะครับ อ่า เป็นร้านค้านะ เอาเพิ่งเปิดใหม่ อืม ไม่ปีก ปีกฟ้าปีกไททัน อาหารนี้ไม่มี อาหารนี้ต้องให้แอดมินจัดการนะละ มันไม่ มันไม่มีอาหารเนี่ย นะครับ มี ดี เอ็กซ์ สิบห้า จี ซี นะครับ มีตู้เซฟด้วย ตู้เซฟนี่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสน แล้วก็จะมีเครื่องบิน มีรถถัง มีอ่ารถนะครับ แล้วก็ตู้เพียบเพียบภาพ นะครับ โอเค รถค่อนข้างแพง โอเค นะครับจาก จี ซี ให้ดูอีกรอบนะครับ เท่านี้นะฮะ เก้าหมื่น ก็คือ ก็ ก็คือเกือบแสนแหละ นะครับ มา นี่คือหน้าเกมมันนะครับ เอาไงดี เราจะไปดู อ่า เซิร์ฟครับ เซิร์ฟมีคนอยู่ตอนนี้มีห้าคนนะครับเพิ่งเปิด มี map พี พี เยอะอยู่ เดี๋ยวพรีเมียมก่อน พรีเมียมไม่มีห้องนะครับ trade zone มีไหม trade zone ไม่มี โอเค จะมี safe zone แล้วก็มี map ฟาร์ม map ฟาร์มจะเป็น ผมลองไปดูแล้วมันเป็นแบบ map ให้ฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มเอา อี พี ของไม่ มันไม่มีนะ ก็คือลงไปฟาร์ม อี พี นะครับ นี่คือก็คือโปรโมชั่นนะครับ ห้าสิบได้เซตอะไรไม่รู้ สองเซตนะครับ แล้วก็จะได้ตัวละคร ตัวละครต้องเติมห้าร้อยเออ ห้าร้อยขึ้นไปถึงจะได้ จะมีอยู่สามตัว ห้าร้อย แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่วะ นี่ก่อน เอ่อ สามร้อย สามร้อยขึ้นไป พูดผิด พูดผิด ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่สามร้อยถึงพันนะครับ สามร้อยหนึ่งตัว ห้าร้อยตัว แล้วก็พันตัว อ่า safe zone safe zone พี พี นะ ข้างนอกมันจะเป็น อ่า ยังไงอ่ะ เป็น พี พี นะครับ เกตดู อ้าว คนลง ผมจะโดนยิงไหมน่ะ นี่ครับ ดูให้ดูนะครับ มีหอคอย map ก็แปลกใหม่อยู่นะ map นี้ผมไม่เคยเห็น เหมือนเป็น map ขนมอะขนมเต็ม map เลย เห็นเห็นไหมมันยิงกันได้เห็นไหมเห็นหลุมศพไหมโอเค เฮ้ย ชุดใครวะเนี่ยสิบ จี ซี พูดพูดได้นะโหลโหล
ครับ
อ่าสวัสดีครับผม อ่า พูดได้พูดได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปแป๊บหนึ่งนะ ข้างในนี้ยิงเร็วนะ สังเกตดูเมื่อกี้ฟังเสียงดู จัดไป ขอสักที ไม่ต้องไปดีกว่านะ กดซื้อได้ เอ่อ วี เอส ห้า ซี ซี ถูกมาก แพงตรงแม็กนี่แหละ มา จะบูให้ดูแตกช่างแม่ง ปั๊บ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 อันไหนพวกเราอะเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาตาย ตายห่าเลย โอเคครับ เมื่อกี้ก็ตายยังมาเลย <laughs> โอเค มันก็ไม่มีอะไรนะ ก็มี มันก็เป็นห้อง พี พี ทั่วไป เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ ทั่วไปนะครับ มี map ฟาร์มห้องหนึ่ง มี safe zone ห้องหนึ่ง แล้วก็พวกฟอร์ตี้ เลโก้ Lost Town Minecraft Paintball นะครับ ล็อกกี้ ทั่วๆไปนะ มี no drop ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูระบบก่อน ระบบนี้จะมีอะไรวะ มีเสียงฮะ เสียงนักคอมเหรอ แอนนา ไม่รู้ใช่เปล่า โอเค อันนี้เราก็อย่าไปยุ่งกับมัน เพราะเราไม่แน่ใจ เหมือนผมผมเห็นมันไม่เห็นมีเสียงนะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละครับ ก็ใครชอบแนว ห้าสิบ เก้าสิบ ก็โหลดไปเล่นได้นะครับ ก็เติม ห้าสิบ ได้ ห้าหมื่น มา ห้าหมื่น นะครับ โอเค เจอกันต่อคลิปหน้าครับ ผมครับ